สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ชลธิภาอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะที่ท่านผู้ชมมองเห็นตอนนี้ก็คือเป็นสวนปาล์มนะคะของเกษตรกรที่อยู่ในเขตอำเภอปรานบุรีเกษตรกรเนี่ยปลูกปาล์มน้ำมันเยอะมากเลยนะคะถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยก็ว่าได้นะคะพูดถึงปาล์มเนี่ยหลังจากปาล์มก็ยังมียางพารานะคะยางพาราแล้วก็สับปะรดแล้วก็ยังมีมะพร้าวด้วยนะคะซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้ชลธิภาก็จะพาพี่น้องนะคะมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของปาล์มนี้จะเห็นว่าปาล์มสวนนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะคะดูสภาพใบสิคะ เหมือนท่านไหมคะท่านที่ปลูกต้นปาล์มอยู่ที่บ้านอ่ะมันสมบูรณ์แบบนี้ไหมคะซึ่งไปดูที่อื่นมันแห้งแล้งมันไม่เป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามว่า มันสมบูรณ์ดีขนาดนี้ เจ้าของสวนมีการดูแลยังไงบ้างถึงได้ ผลผลิตนะคะผลผลิตอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละว่ามันงามแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะเดี๋ยวตามชลธิภาไปพบเจ้าของสวนเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ
พี่วิไลตาลต้นโต ใช่ไหมคะถูกต้องไหม
จ้า จ้า
ถูกต้องนะคะไม่ได้ไป <laughs> เอาสวนปาล์มของใครมาเป็นของตัวเองนะ
เออจ้าไม่ใช่
ค่ะทีนี้จะเห็นว่านะคะที่พื้นที่จังหวัดประจวบเนี่ยที่อำเภอปรานบุรีที่เราอยู่ เกษตรกรปลูกปาล์มเยอะเลย
ก็ปลูกเยอะ
ปลูกเยอะใช่ไหมของพี่ก็เยอะแล้วปลูกปาล์มมากี่ปีแล้วคะพี่
ปลูกเยอะ ของพี่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ9 ปีอ่ะ
9 ปี
นี่ เนี่ยที่เห็นเนี่ย9 ปี
ปาล์มเนี่ยจริงๆแล้วเกษตรกรปลูกได้กี่ปีถึงเก็บผลผลิตคะพี่
ก็จริงๆแล้วปาล์มตอนนี้ก็3 ปีนี่ก็เริ่มได้เก็บแล้วนะ
3 ปีก็คือออกผลผลิตให้เราเก็บเกี่ยวแล้ว
อ่า ใช่
ถือว่าเร็วนะคะไม่ช้า
แต่นี่ทลายแรกๆมันก็ยังเล็กๆอยู่ยังไม่ใหญ่ใช่3
ทลายแรกๆยังเล็ก
ปีนี่มันก็ยังเล็กๆอยู่มันก็เริ่มออก
ทีนี้ในการเลือกสายพันธุ์เนี่ยเกษตรกรเขาเลือกสายพันธุ์ยังไงพี่วิไล
ก็มันก็แล้วแต่ที่เขาจะชอบ
ก็คือเป็นการตามๆกันไหมประมาณนี้ก็คนนี้ปลูกคนนั้นปลูกก็ตามกันอย่างนี้จริงไหมพี่
ชอบ ก็ อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
อย่างของเราเนี่ยสายพันธุ์อะไร
แล้วแต่ เขาบอกว่าสุราษฎร์สุราษฎร์เราก็ไม่รู้ก็ตอนนั้นทำก็ไม่รู้ก็ไปสั่งเกษตรอย่างเงี้ย
อ๋อสั่งเกษตร
อ่าสั่งเกษตรมา
ก็คือเจ้าหน้าที่ของเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเขาดูแลอยู่เขาก็จะคัดสายพันธุ์ให้เรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราก็เอามาปลูกพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่จ๊ะพี่
30 ไร่
30 ไร่ที่ปลูกปาล์มเคยนับจำนวนต้นไหมคะกี่ต้นเนี่ย
ใช่ ต้นก็600 660
ประมาณนี้ก็คือจะมีมาตรฐานความห่างอยู่แล้วของการปลูก
ประมาณ ใช่ใช่หกร้อย
600 กว่าต้น
หกร้อยหก
เยอะนะ
660
660แล้วดูแลกันยังไงคะพี่เนี่ยการดูแลของพี่มีใครมาช่วยไหม
ก็ ไม่ก็ทำกันส่วนมากจะทำสองเองดูเป็นหลักเลยสุกก็ตัดอยู่พันเนี้ยหมุนอยู่พันเนี้ย
พี่บอกว่าปาล์มสวนนี้อายุทั้งหมด9 ปีแล้ว
9 ปี
พี่บอกว่า3 ปีถึงจะออกผลผลิตให้เก็บเกี่ยวแสดงว่าพี่เก็บผลผลิตมาแล้ว3 4 5 6 7 8 9เก็บผลผลิตมาแล้ว6 ปี
ใช่6 ปี
6 ปี แล้วทีนี้ของเกษตรกรที่ปลูกสวนปาล์มเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างครับไหมคะพี่ที่เขาเจอกัน
ก็มีนะบางเจ้าเขาก็ปลูกไปแล้ว อะไรหนูกินด้วงกินยอดอะไรแบบเนี้ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ของพี่มันดีที่ว่าปลูกแล้วมันไม่มีอะไรกวน
หนู หนูมากินอืม อ๋อ อืม เพราะอะไรมันต่างกันกับสวนอื่นยังไง
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ปลูกนี่หนูเหนือไม่กวนนะด้วงเด้งก็ไม่เห็นยุ่ง
ไม่มีเลย
ไม่ยุ่งนะ
แสดงว่าในการดูแลของพี่พี่ต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีก็คือเขาเรียกว่ามีการป้องกันตั้งแต่แรกให้ต้นปาล์มสมบูรณ์มีภูมิต้านทานโรคสูง
ก็ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ตรงนี้
เพราะแมลงเพลี้ยต่างๆหนอนที่พี่ว่ามันมากัดมาแทะไม่ได้มันกินไม่ได้มันก็มาอยู่
มันก็ไม่อยู่
มันก็ไปสวนที่ว่าเขามีเขาเรียกว่าทำลายได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
พี่เก็บผลผลิตมา6 ปี แล้วเป็นยังไงบ้างระยะเวลาที่ผ่านมา6 ปีที่ยังพี่ยังไม่รู้จักครับว่าโอทุงโอทูเลยเนี่ยจ้ะพี่
มันก็ดีมาตลอดนะพูดถึงว่าของพี่นี่มันก็จะดีมาตลอดเลยนะเพราะว่า
อ๋อดีมาตลอด
ดีที่ว่าเริ่มเก็บมาเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันก็ได้ผลผลิตดีมาตลอดเลยเพราะมันจะ
มาตลอดเลย6 ปีเนี่ยนะ
ออกสามชั้นตลอดนี่ที่เห็นนี่คือเราแทงไปมั่งแล้วนะ
อันนี้มีการแทงไปแล้ว
แทงไปแล้วแทงไปแล้ว
อันนี้ก็คือต้นปาล์มอายุ9 ปีนะคะท่านผู้ชมมีการแทงไปแล้วนะคะ
แทงไปแล้วธรรมดามจะออกสามชั้นเลยนะของพี่เนี่ยแทงยังไม่ทันหมดนะแต่ข้างในนะที่แทงอยู่นะมันก็ออกใหม่อีกแล้ว
อืม อืมค่ะ
ออกใหม่
ทีนี้จะเห็นว่าสวนปาล์มของพี่วิไลนะคะจะมีความชุ่มชื้นแสดงว่าพี่วิไลดูแลมีการให้น้ำ
มีเพราะว่า
แล้วแหล่งน้ำมาจากไหนตรงเนี้ย
อ๋อน้ำมันคลองใหญ่ไงคลองใหญ่มีแล้วก็เขาถ้าคลองใหญ่ปล่อยมาของพี่ก็จะปล่อยเข้าไร่ได้
อ๋อ
เพราะว่าจะไม่มีหนองไม่มีคลองอะไรกับเขาไงมันคือจะไม่มีพวกนี้ไม่มีสระไม่มีสระที่ว่าจะเก็บน้ำ
อ่า ค่ะ ไม่มีสระ
ไม่มีสระ
เวลามีน้ำ
ก็พลา
น้ำของอะไรนะพี่ว่าหนองอะไรนะคล
พอ น้ำคลองใหญ่มาปล่อยมานั่นแหละเราก็จะได้น้ำ
องใหญ่ แสดงว่ามีคลองใหญ่ที่เก็บกักน้ำอยู่แล้ว
ใช่คลองเขาคลองใหญ่โน่นที่ว่าเขาปล่อยมาเนี่ยหน้าไป
อ๋อก็ปล่อยมาเป็นคลองค่ะให้เกษตรกร
นั่นแหละ ทำอะไรกันเงี้ย
ทำนาทำไร่แล้วก็จะเอามาใช้
นั่นแหละ เราก็จะได้
พี่ก็เอามาปล่อยใส่สวนของพี่
อ่าใช่
แสดงว่าแถวนี้พื้นที่ทั้งหมดนี่ก็จะอุดมสมบูรณ์ที่พี่เพราะไม่ขาดน้ำ
ก็เป็นบางแปลง
หรือว่าเป็นบางพื้นที่ บางพื้นที่แต่ของพี่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ
ใช่ ก็คือ ก็น้ำก็นั่นแหละก็พอ
โอ้ถือว่าดีนะคะท่านผู้ชม
ใช้ได้
ถ้าปลูกพืชขาดน้ำจะไม่ได้ผลอย่างนี้แต่ของพี่วิไลบอกว่าไม่มีปัญหาเลย
ถ้าไม่มีน้ำถ้าคือเขาไม่ปล่อยมามันก็แห้งเหมือนกัน
แห้งเหมือนกันแต่ส่วนมากก็จะ
ก็แห้งเหมือนกันเพราะเรา
ได้น้ำอยู่แล้ว
ใช่ก็เพราะว่าเขาปล่อยมาคือเราได้น้ำอ่ะ
นอกจากน้ำนะคะในการดูแลของพี่มีการให้ปุ๋ยให้ยาเคมีเหมือนที่อื่นไหมจ๊ะพี่
ก็ว่าถ้าลงมีน้ำปล่อยมาเราก็คือยังก็ต้นฝนเนี่ยเราก็หว่านรีบหว่านปุ๋ยก่อน
ค่ะ อ่า
หว่านปุ๋ยเลย
เวลาน้ำลงฝนลงก็เกิดการละลายปุ๋ยได้เร็ว
เพราะนั่นแหละ ใช่ใช่ได้เร็วแล้วเราก็ฉีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะพ่นด้วยแต่บางคนเนี่ยบอกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเขาว่าจะไปฉีดทำไมปาล์มทำไมต้องฉีด
อ่า อืม พี่เอาอะไรมาฉีดจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วเราก็เอาโอทูนี่แหละมาฉีดแต่ทีนี้เรามาฉีดแล้วเหมือนด้วงเด้งมันก็ไม่ค่อยกวนนะ
อืม โอ้อย่างที่พี่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องด้วงเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็เชื้อราเนี่ยนะคือปาล์มทลายบางต้นเนี่ยมันก็เป็นเชื้อราเหมือนกันก็เราก็ผสมเฟานินลงไปด้วย
ค่ะ อ๋อขวดสีแดงๆ
แล้วมัน จะหยุดเลย
แล้วขวดสีฟ้าๆพี่ได้ผสมด้วยไหมคะ
ก็ ถ้าว่ามัน จริงๆแล้วสีฟ้านะจะผสมน้อยหน่อยจะไม่ค่อยได้ใช้มาก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเน่าเนี่ยคือฟาวนินตัวแดงๆขวดแดงๆเนี่ยจะอยู่เลย
อืมจะ
นั่นแหละผสมกันใช่
ผสมกันแล้วก็ฉีดพ่นไปทางใบ
นั่นแหละ นั่นแหละพ่น
ก็คือพี่วิไลนะคะมีการให้อาหารทางใบนะคะอาหารที่ว่านี่ก็เป็นสารอินทรีย์ 100% ของ O2 ถูกต้องไหมคะพี่
สารอินทรีย์ใช่ ใช่
แล้วทางดินพี่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีหรืออินทรีย์
ก็เอาอินทรีย์ใช้มาตลอด
อินทรีย์ทั้งหมดเลย
อินทรีย์ตลอดเคมีนี่จะไม่ค่อยให้ได้ไอ้นี่เลยเนี่ยต้องการนั่นมาอินทรีย์นี่จะน้อยมากเลยต้องกระเลิกสับปะรดเนี่ย
แสดงว่า อ๋อ ดีเลยค่ะ ค่ะดีเลยนะคะการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะจะตรงเนี้ยจะให้ผลผลิตดีบางคนก็จะมองว่าโอ้ยมันให้ผลผลิตช้าไม่ทันใจเหมือนให้เคมีแต่ถ้ามองระยะยาวนะคะ
อ่าใช่ใช่
จะสมบูรณ์นะคะจะไม่เกิดการเสื่อมนะคะดินก็จะดีไม่เป็นกรดเป็นด่างอย่าง
ใช่ใช่
ที่ดินของพี่ทีนี้เรามาดูว่าเมื่อพี่วิไลนำผลิตภัณฑ์ของ O2 มาใช้ไม่ว่าจะเป็นใช้ทางใบแล้วก็ทางดินด้วยนะคะ
ใช่
ได้ผลขนาดไหนเดี๋ยวตามเรามาดูค่ะว่าต้นปาล์มต้นนี้อายุ9ปีที่ชนทิพามองเห็นนะคะจะมีทลายรอบลำรอบต้นไปหมดเลยแต่ว่าไม่รู้มันดกขนาดไหนเดี๋ยวมาดูพี่วิไลบอกว่ามีการแทงไปแล้ว
อ๋อแทงแล้วแทงแล้ว
แทงเมื่อไหร่
แทงต้องก็เริ่มมีนามาเลย
อ๋อ
พอมีนาก็จะแทงมาต้นไหนสุกก็จะมีเก็บมาเรื่อยๆ
แทงเลย ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามมาดูนะคะ
เก็บมาเลยเก็บมาเรื่อย
เดี๋ยวชนทิพาจะนับให้ดูเดี๋ยวจะมองว่าเอ๊ะวันนี้คุณชนทิพาแล้วคุณวิไลมายืนอยู่ตรงมุมสวยๆอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆมารอบเลยนะคะเดี๋ยวชนทิพาจะนับให้ดู1 2นะคะ3 4 5 6นะคะตรงนี้มี6แล้วค่ะ6ทลายแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ6 7ค่ะ7 ทลายอันนี้สุกแล้วทลายที่7นี่สุกแล้วค่ะ ค่ะแล้วยังมีข้างบนอีก8นะคะ8ทลายนะคะ9นะคะ9ตรงนี้นะคะ9 9แล้วก็10ค่ะ10ทลาย แล้วก็11ค่ะมาจบอยู่ที่11ทลาย และอันนี้เรานับได้ยังพี่วิไลข้างบนเนี่ย
ๆยังยังยัง
12ค่ะข้างบน12ทลาย
ยัง
เราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เริ่มตั้งแต่ทลาย
ค่ะทั้งหมดรวมนะคะท่านผู้ชม12ทลายด้วยกัน
จะแทงไปมั่งแล้วนะแทงไปแล้ว
ทีนี้ มีการแทงไปแล้วก็ต้องมาคุยกับพี่วิไลที่เป็นเจ้าของสวนปาล์มว่าปาล์มต้นนี้ทั้งหมดมี11ทลายจริงๆแล้วปาล์มทั่วไปเนี่ยมันดกขนาดนี้ไหมคะพี่มีถึง12เท่าไหร่12ทลาย
สิบนี่12ทลาย
12ทลายปกติมันดกขนาดนี้ไหมพี่
มันก็ดกนะของพี่นี่จะไปดูได้แทบจะทุกต้นเลยแทบ
10 กว่า10กว่าอย่างนี้เหรอคะ
10ฝ่าตลอด
โอ้โห
ทุกต้นอ่ะพูดถึงว่าไม่ใช่ว่าจะมีแต่แค่ต้นนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีทั้งสวนนะพูดยังไงก็จะออก
อย่างนี้เลย ส่วนมากนะชนที่พาเคยไปที่ชลบุรีก็มีเกษตรกรบางท่านปลูกปาล์มเหมือนกันแต่ว่าทลายมีประมาณ
ต้องเริ่มต้น
5-6 ทลายต่อ1 ต้น
เขาจะมีแค่ชั้นเดียวส่วนมากอาจจะมีชั้นเดียว
ค่ะแล้วมีชั้นเดียวแต่อันนี้เรามองเห็นนะคะจะมีชั้นที่2แล้วก็มีการแทงแบบกำลังออกมา
แทงใหม่ ใช่
ชั้นที่3อย่างที่ชนที่พาไปดูด้านหลังที่กำลังเล็กๆขึ้นมาทีนี้มาดูว่าดกขนาดนี้นะคะรวมทั้งหมด12ทลายเนี่ยมาดูความสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวชนทิพาขอเด็ดนะคะขอเอาผลปาล์มให้ท่านผู้ชมได้ดูอันนี้ใช่ไหมคะพี่
ได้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  นั่นแหละนั่นแหละสุก
ค่ะสุกให้ดูนะคะเพราะว่าดูแล้วก็ร่วงอยู่นะคะ
สุกนี่สุก
นี่สุกเลยนะคะโอ้ยเหมือนหนูแทะนะคะพี่วิไล นี่มีแมลงก็เรื่องของธรรมชาตินะคะ บ้างเล็กน้อยนี่ค่ะท่านผู้ชมคะดูนะคะ อันนี้คือผลปาล์มของพี่วิไลที่สุกแล้ว พร้อมที่จะแทงได้แล้ว
ใช่
อันนี้ใช่ไหมคะพร้อมจะแทงได้แล้ว
สุกเสมอถ้าเราฉีดน่ะจะสุกเสมอถ้าว่าเราไม่ได้ฉีดไม่ได้ใช้ก่อนนี้ไม่ได้ใช้นะมันจะมีสุกมีดิบ
สุกเสมอเลย ในหนึ่งทลายแต่วันนี้จะเห็นว่าหนึ่งทลาย
ใช่
ถ้าดิบก็ดิบเลยสุกก็สุกทั้งทลายอย่างที่พี่วิไลว่าโอ้โหสมบูรณ์มาก สมบูรณ์นะคะ พี่ดูชิลูกเบลเลอร์เบเตอร์เลยเนี่ย
ลูกใหญ่
นะคะ
น้ำหนักก็ดี
เข้าใจไหมเบลเลอร์เบเตอร์
<laughs> มันเลย
เป็นภาษาของชลธิภาพูดเองนะคะเบลเลอร์เบเตอร์นี่โหสมบูรณ์มากนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าผลสมบูรณ์อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าน้ำมันนะคะ จะเข้มข้นขนาดไหน
ใช่ น้ำหนักดี
ถ้าต้นสมบูรณ์ดีนะคะ ผลดีขนาดนี้ผลผลิตก็ต้องดี แล้วเป็นยังไงราคาปาล์มตอนเนี้ย
ราคาตอนนี้ลงหน่อย4 บาทฝ่าแต่ช่วงที่ตัดมาแรกๆนะได้5
4 บาทกว่า
บาทฝ่า6 บาทเคยได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของราคาเราก็คุมราคาไม่ได้นะคะราคาเราก็เป็นผู้ผลิตอย่างเดียว
ใช่ใช่ ก็แล้วแต่บางเดือนมันก็ได้6 บาทฝ่า
ค่ะ ก็ถือว่าราคาดี ค่ะท่านผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าพี่วิไลซึ่งเป็นเกษตรกรปลูกปาล์มเนี่ยเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์โอทูแล้วทำให้พี่วิไลมีความเป็นอยู่ดีขึ้น
มันดีขึ้น
หลายๆด้านเลยใช่ไหม
ก็สบายขึ้นอ่ะพูดง่ายๆอ่ะก็มันก็หลายอย่างไหนจะหนี้สินเราก็มันคือการใช้จ่ายเราก็ คือในไร่เราก็ลดต้นทุนไปเยอะ
ลดต้นทุนแล้วหนี้สินเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลดต้นทุน อ๋อไม่ค่อยมีละน้อยละเหลือตอนนี้น้อย
โอ้ยน้อยนะคะ คนไม่มีหนี้หน้าตาสดใสแบบพี่วิไลนี่แหละค่ะ ค่ะก็ถือว่าผลิตภัณฑ์ของ O2 ช่วยเกษตรกร ที่ทำการเกษตรทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วยได้จริงๆ ถ้าใช้แล้วก็จะได้ผลดีเหมือนของพี่วิไลแบบนี้เลยนะคะ ใช้ให้ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่วิไลชลธิภาต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความให้ข้อมูลเกี่ยวกับปาล์มนะคะ ขอบคุณค่ะพี่
จ้า
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ก่อนแล้วชลธิภาก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
เวลาที่คุณดูดีเนี่ย
จอย นี่พี่สาวแกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วนี่ใครอ่ะ
ภรรยาพ่อ
นะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
ตอนนี้ชลธิภาอยู่ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะคะพาท่านผู้ชมมาติดตามผลงานที่เกษตรกรได้นำ O2 Super Premium มาใช้กับสวนยางพาราค่ะระยะเวลาห่างกันประมาณเดือนกว่าๆเกษตรกรบอกว่าใช้แล้วได้ผลดีมากๆเลยนะคะทีนี้จะได้ผลดีไม่ดียังไงเราก็ต้องตามไปดูว่าจะแน่ขนาดไหนนะคะตามชลธิภามาค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ใช่คุณชวนไหมคะเนี่ย
ครับผม
ห่อหน้าห่อตาที่จำไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
เป็นยังไงวันนี้เห็นว่ากรีดยางเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูผลผลิตใช่ไหมคะ
ครับครับ
เปิดหน้าเปิดตาหน่อยดีไหม
ครับครับได้ครับได้
ท่านผู้ชมจะได้จำว่าชวนเจ้าเดิมไหมนะคะ คุณชวน เป็นยังไงบ้างวันนี้มากรีดยาง
ก็ ดู
หลังจากที่ใช้ O2 Super วันนั้นที่พวกเราได้ทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นวิธีการใช้ใช่ไหม
ครับผมก็ O2 Super Premium ครับผมครับ
ค่ะ คุณชวนเคยใช้มาก่อนไหม O2 Super เนี่ย
ยังครับเมื่อก่อน